เจ้าหน้าที่กับทีมงานเรือเท่านั้นนะครับในแพนะครับผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับสอง
นี่นี่นี่เรือโฟมจริงๆครับแล้วก็มีการใช้ทรายนะครับเพื่อถ่วงน้ำหนัก เพื่อให้ไม่ให้มันเด้งขึ้นไปไงครับ อ๋อนี่อันนี้เรือโฟมแท้ๆนะครับนี่นี่นี่ ที่ เอ่ออบตพันท้ายเขาจัดเรือแข่งโฟม นี่ดูเรือโฟมแท้ๆนะครับ วันนี้เป็นงานของการแข่งเรือ ทำไมต้องเป็นเรือโฟมด้วยครับไม่เข้าใจแล้วก็เป็นปีแรกด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับวิถีชีวิตของคนตำบลพันท้ายโดยเฉพาะคนที่เลี้ยงวังกุ้งเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับเราใช้เรือโฟมในการทำมาหากินนะครับก็เลยมีการจัดการแข่งขันโดยอาศัยเครื่องทำมาเครื่องมือทำมาหากินก็คือเรือโฟมเวลาไปหว่านกุ้งหว่านหอยหว่านอาหารอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็นำเรือโฟมนะครับมาดัดแปลงและมาแข่งเป็นประเพณีซึ่งวัดบ้านไร่เจริญผลก็จัดเป็นครั้งแรกปีนี้ครับ
ปีนี้แข่งประมาณกี่คันครับ
ปีนี้มันเท่าที่ได้ยินข่าวน่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าลำครับ
ร้อยกว่าลำ
ร้อยกว่าลำครับสี่รุ่นครับ
ทุ่มหนึ่งเสร็จไหม ทุ่มหนึ่งจบไหมครับ
เราจะพยายามให้จบก่อนมืดครับ
แล้วแบ่งกันยังไงแบ่งสายป่ะครับ
แบ่งสายตามขนาดของเครื่องขนาดของน้ำหนักในการคนขับครับ
อ๋อเรือโฟมมันก็ต้องมีแรงม้าของเครื่อง
ใช่ครับ
แต่ละเครื่องเอามาแข่งกัน
ตามครับ
แล้วแข่งเนี่ย
ครับ
โอเคก็ถือว่าปีนี้เป็นปีแรก
ครับ
ปีหน้าใหญ่กว่านี้
ปีหน้าใหญ่กว่านี้ครับ
วันนี้ปีนี้จัดแบบฉุกเฉินไหมครับเนี่ย
ปีนี้จะจัดแบบ ฉุกเฉินไปหน่อยเพราะว่า ทีมงานของท่านนายกวัฒนาเอ่ยทีมงานของนายกนิรุตแก้วนินทีมงานผู้ใหญ่เอี้ยงแล้วก็ทีมงานที่เรือต่างๆนะครับมาก็มามาคิดกันเร็วไปหน่อยนะครับแต่ปีหน้าเรามีเวลาคิดเยอะน่าจะยิ่งใหญ่และก็สมบูรณ์กว่านี้ครับ
บอกหน่อยได้ไหมครับว่ารางวัล
รางวัลก็ประเภทหนึ่งก็ประมาณ หมื่นหมื่นห้าเฉลี่ยแล้วประมาณหมื่นห้าครับรางวัลที่หนึ่งครับ
พร้อมถ้วยรางวัล
พร้อมถ้วยรางวัลครับ
โล่ได้ไหม
ได้ครับ
มีโล่แล้วได้รางวัลไหม
ก็หนึ่งสองสามได้หมดครับ
ปีแรกนี่ให้หมื่นห้าสำหรับที่หนึ่ง
ครับ
ฝากเชิญชวนเลยครับปีต่อไป
ปีต่อไปก็คงสองหมื่นนะครับผู้ใหญ่ยังบอกไว้ครับ
เชิญชวนเลยครับนายกเชิญชวนคนมาเลยปีหน้า
ก็ปีหน้านะครับเราก็ จัดจะจัดอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวจะดูว่าเป็นวันเข้าพรรษาหรือวันออกพรรษานะครับ ปีหน้านะครับ แล้วก็เท่าที่คุยกับทีมงานอาจจะมีเรือยาวเรือพายนะครับ ฝีพายอาจจะเป็น ยี่สิบห้า ฝีพายอันนี้เดี๋ยวเราต้องต้องหางบประมาณดูก่อนว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหนขนาดไหนครับ
และที่จัดครั้งนี้เป็นงบประมาณของอบต
ที่จัดมาในครั้งนี้เป็นงบประมาณส่วนใหญ่มาจาก งบประมาณเอกชนครับไม่ว่าจะเป็นท่าน วัฒนาแตงมณีที่ปรึกษารัฐมนตรีผู้ใหญ่วิลาภคงเกิดผมนิรุตแก้วนินนะครับประธานสภาบางออนกุลนินหรือผู้ใหญ่โทนผู้ใหญ่วิสุทธิ์กุลนิน หลายๆท่านนะครับก็เป็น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 คนรวบรวมรวบรวมปัจจัยเพื่อที่มาจะได้จัดเป็นครั้งแรกครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ